มิ้นท์-กระทิงเก้าจีน่าน้ำฟ้า-หนูดี เฮ เปิดกล้องละครใหม่ เปิดกล้องละครใหม่ให้แฟนจอแก้วได้รอติดตามแบบรัวๆ และล่าสุดสถานียักษ์ใหญ่ก็เริ่มเคาะผลงานเรื่องปัง ออกมาเรียกน้ำย่อย ว่าแต่จะมีเรื่องไหนน่าสนใจบ้างบอกเลยว่าน่าดูหมด เริ่มจากทางวิกหมอชิตกับละครดราม่าน้ำตาแตก ผีเสื้อสลับลาย การพบกันอีกครั้งของมะเหมี่ยวพรชดา และโอ๊ตรัตที ผลงานของผู้จัดมากฝีมือกบประภัสรา ไปต่อกับทางช่อง แปด ละครแนวสยองขวัญ ผีตาโขน จับหนูดีออนปรียา ถอดมงมาลงละครในฐานะนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก ผีตาโขน ประกบกับพระเอกขวัญใจวัยรุ่นเจนใหม่ ไกด์กันตพล ด้านวิกสามพระรามสี่ก็ส่งสิ้นแสงตะวัน เมื่อผู้จัดคนงามเมปธิดา คว้านักแสดง new gen นำโดยสามสาว จีน่ายีนา น้ำฟ้าธัญพัฒน์ เดนิสจารินชา มาประชันสองหนุ่มหล่อ เก้านพเก้า อูกิติพล กับเรื่องราวเพื่อนรักสู่การแตกหัก ปิดท้ายดวงใจเจ้าเอ๋ย ผลงานของแหม่มทิติมา เรื่องราวของสี่หนุ่มสี่สไตล์ กระทิงขุนนรงค์ จูเนียร์กาดบัณฑิต มาสุและไอซ์พานุวัฒน์ เมื่อต้องมาพัวพันกับนางเอกสาวมิ้นท์รันรวี จนเกิดเป็นความรัก เรียกว่าน่าดูทุกเรื่อง พระนางสวยหล่อเคมีจึ้ง และคุณล่ะคะรอดูเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ